เหมาเหมาเหมาสามร้อย
เก้าเก้าบอกว่า บอกว่าเก้าสิบหรือสิบเก้า
อันนี้กับนี่ก็
แปดแปดสามแต่ถ้าสามแปดเท่ากันเลยนะ
เจ้า
ครับ
จ้ะ รักรักษาสุขภาพเนอะ
เจ้าโอ้ยดีใจนะ
ลูกหลานก็มีนี่ครับแม่ ลูกหลานก็มีนี่เนาะ
เจ้าลูกมันนี่เหรอ
โอเค
เป็นสอทอ
ดีแล้วครับอ๋อลูกเป็นสท
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกเหรอคะ
เอาเอาเอาของมาให้นะ
เอาเอาของมา เชิญครับตอนนี้ครับ
ไม่เป็นไรเอาเอาเอา
เอาเป็นพิธีพอแล้วครับ
เอาแค่เบาๆเนี่ยได้
เอาแค่เป็นพิธี
เอาแค่นี้แหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลูกหลานช่วยแบกแค่นี้เอาเบาๆอันนี้เบาๆเอาได้ได้ได้จะยกไข่ด้วยได้เลยค่ะ โอ้ไม่ไม่สวยอยู่คนเดียวเลย เขาก็มีผ้าไทยแบบนี้ที่บ้านน่ะ
ดีใจจะแล้ว
ต้องต้องไหนต้องไหนต้องลูกหลาน
นี่ค่ะต้องไหนก็ได้นะคะ
ไม่พนมมือไม่พนมมือ
แม่อายุเก้าสิบสองท่านแล้วก็แปดสิบสาม
ขอบคุณครับ
สอง